เขาจะรู้สึกยังไงในวันที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า เขาจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าในวันนั้นคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้วเนี่ย ใบแรกเลยนะคะ ตัวคุณน่ะ ก็คงจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว คุณเป็นอิสระแล้วนะ เป็นอิสระจากความเสียใจ เป็นอิสระจากความกังวล คุณพยายามมามากค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามจนสูญเสียความเป็นตัวเอง ณ เวลานี้คุณรักตัวเองมากแล้วนะ ไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ดีอะใน3ใบแรกเลยอะ คือการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic ไม่ชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะไม่มั่นใจ กับตัวเอง แล้วเรามีความเชื่อผิดๆว่าเราไม่คู่ควรกับความรักที่ดี ทั้งๆที่ความจริงแล้วเราแค่เลือกผิด ไม่ใช่ว่าแปลว่าเราไม่คู่ควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันปิดกั้นหัวสมองของคุณว่าคุณสามารถดึงดูดคนที่ดีกว่านี้ได้ มันจะทำให้คุณน่ะกลับมามีชีวิตชีวา กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วกลับมามีความสุขกับตัวเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในจุดนี้ ตัวเขาจะรู้สึกยังไงคะ ในวันที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้ว แหมมาเห็นค่าในวันที่ไม่มีคุณแล้วนะ รู้สึกว่านึกถึงคุณ อยากได้คุณกลับมา รู้สึกอยากจะมีอนาคตกับคุณจังเลย คุณไม่ได้มีใจให้เขาแล้วหรอ หรือตัวคุณมีใครไปแล้วหรือเปล่า อยากกลับมาคุยกับคุณอีกครั้ง นึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยให้ แหม ตอนอยู่ไม่เคยเห็นเนาะ มาเห็นตอนที่ไม่อยู่แล้วอะ เจริญพร แต่ณเวลานี้คุณดูเป็นคนที่เก่งมาก คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ และคุณดูไม่ได้สนใจอะไรกับปฏิกิริยาของเขามากมายเลยอะ เขารู้สึกเฟลนะ เขารู้สึกเฟล เขารู้สึกแบบความมั่นใจในตัวเองลดลง แหม แล้วที่ทำให้คุณหมดความมั่นใจล่ะ เคยคิดไหมล่ะ เนี่ย เขารู้สึกว่าเขาคิดมากนะ หรือเขากำลังจะสูญเสียคุณไป เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเกิดความกังวลค่ะ ภายใต้ความนิ่งๆเฉยๆของเขาเนี่ย ในใจของเขาว้าวุ่นและสับสนมากเลยนะคะ เพราะไอ้การที่เขายังทักหาคุณ โทรหาคุณเล็กน้อย มันเป็นปฏิกิริยาที่เคยดึงคุณกลับมาได้ แต่คุณไม่กินเศษขนมปังแล้วไง คุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าในการต้องกินเค้กทั้งก้อนได้อะ ความรักทั้งหมดคุณสามารถมีได้อะ แล้วทำไมคุณจะต้องมารับเศษความรู้สึกจากใคร ดังนั้นน่ะ จุดนี้นะคะบอกได้เลยว่า ตัวเขาจะนึกถึงคุณหนักมากรู้สึกโหยหาอยากได้คุณกลับมานะคะ แต่คุณอยู่ในจุดที่ตัดสินใจแล้วอะแล้วคุณไม่กลับไปจมกลับไปเสียใจกับเรื่องเดิมๆอีกแน่นอนเพราะฉะนั้น คุณรักตัวเองนะคะ แล้วคนที่มันโอเคกับคุณเนี่ยจริงๆไม่ได้เพียงแค่แบบมาดึงคุณกลับในวันที่คุณจะเดินหน้าอย่างเงี้ยหรือมาเห็นคุณค่าในวันที่คุณแบบไม่ต้องการแล้วอะเพื่ออะไร ถ้าคุณมีคุณค่ากับเขาจริงๆเขาต้องเห็นตั้งแต่วันแรกค่ะไม่ใช่มาเห็นในวันที่ไม่มีคุณเพราะฉะนั้นเดินหน้าได้เลยสาว จะสาวหรือจะหนุ่มหรือจะแก่หรือจะอะไรก็ตาม รักตัวเองเข้าไว้ค่ะมันไม่มีใครมารักและให้เกียรติเราเท่ากับตัวเราเองแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่คู่ควรกับคุณคุณต้องรู้และตัดสินได้ด้วยตัวของคุณเองอย่าให้ใครมานั่งตัดสินคุณเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นโดยที่เหยียบย่ำความต้องการของตัวเองนะคะ